กาญจนบุรี กรมประมง จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติที่เขื่อนวชิราลงกรณ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ เขื่อนวชิราลงกรณ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นายบัญชา สุขแก้ว อธิบดีกรมประมง นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หน่วยงานภาคีเครือข่าย และประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมพิธีปล่อยปลาตามโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 72 พรรษา 72 ล้านตัวทั่วประเทศ และร่วมปล่อยพันธุ์ปลาสัตว์น้ำพร้อมกันทางออนไลน์ ลงสู่เขื่อนพระนามอีก 6 แห่ง โดยมีนายอภัย สุทธิสัง รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธีปล่อยปลาทางออนไลน์ โดยนายบัญชา สุขแก้ว อธิบดีกรมประมงกล่าวว่า พิธีปล่อยพันธุ์ปลาสัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ กรมประมงได้จัดเตรียมพันธุ์สัตว์น้ำที่มาเพาะพันธุ์ได้ปล่อยลงสู่เขื่อนวชิราลงกรณ ซึ่งเป็นสถานที่หลักในการจัดกิจกรรมจำนวน 5 ชนิด ประกอบด้วย ปลายี่สกขนาด 15-20 เซนติเมตร จำนวน 72 ตัว ลูกพันธุ์ปลาตะเพียนขาว 550,000 ตัว ปลาสร้อยขาว 200,000 ตัว ปลาตะเพียนทอง 100,000 ตัว และปลาแก้มช้ำ 105,000 ตัว รวมลูกพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 1 ล้านตัว และพันธุ์สัตว์น้ำสำหรับกิจกรรมปล่อยปลาออนไลน์ลงสู่เขื่อนพระนามอีก 6 แห่ง ได้แก่ 1. เขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี 2. เขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก 3. เขื่อนสิริกิติ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ 4. เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี 5. เขื่อนจุฬาภรณ์ จังหวัดชัยภูมิ และ 6. เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น แห่งละ 100,000 ตัว และกรมประมงมีแผนที่จะดำเนินการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์อื่น ๆ ที่มีความเหมาะสมในพื้นที่ 77 จังหวัดทั่วประเทศ จำนวน 16 ล้าน 4 แสนตัว รวมถึงการปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดที่เพาะได้จากชุดเพาะฟักแบบเคลื่อนที่ อีกจำนวน 54 ล้านตัว รวมสัตว์น้ำที่ใช้ปล่อยในโครงการนี้ทั้งสิ้นจำนวน 72 ล้านตัว ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งเป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำและอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำในธรรมชาติให้คงความอุดมสมบูรณ์สืบไป และสามารถเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำ ทำให้ประชาชนมีทรัพยากรสัตว์น้ำและแหล่งโปรตีนจากสัตว์น้ำที่สำคัญ ก่อให้เกิดอาชีพด้านการประมง และเพิ่มพูนรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน พร้อมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งสามัคคีให้แก่ชุมชนอีกด้วย ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน